ป๋าสอนผมนี้ยังไง
ดิเออ
ทิ้งตัวไปเลยใช่ไหม
ใช่ทิ้งตัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่นะฮะอยู่ที่วนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับแล้วก็มาอยู่ที่จุดกางเต็นท์ลำตะคองนะฮะในวันนี้เราเจอรถอยู่คันหนึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเขียนว่าบ้านหวานๆแต่สีกับสีนี่มันจะขัดกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าออกจะแนวโหดๆสักนิดนึงนี่คือสุดจริงๆนะฮะของรถตู้นะครับหัวจรวดนะฮะที่รู้สึกว่าจะเป็น ตัวหลังคาสูงก็วันนี้นะครับนำมาชมความสวยงามของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดเลยนะฮะเดี๋ยวว่าจะไปคุยกับพี่เอที่เป็นเจ้าของรถบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยจะเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับบางคนเคยเห็นแล้วแต่บางคนเนี่ยจะอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ขอบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงๆเลยเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เอเลยครับเชิญครับสวัสดีครับพี่เอครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่เอครับ สุดยอดสุดยอดรถจริงๆนะรถคันนี้อยู่ปกติจะจอดอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่บางใหญ่ฮะ
บางใหญ่
บ้านอยู่บางใหญ่
นนทบุรี
นะ
นะฮะอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีก็แล้วปกติเวลาพี่ออกทริปเนี่ยออกออกทีนึงนานไหมฮะพี่
ก็ภาคใต้ก็ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
นะ
อือฮึนะ
ภาคเหนือก็ห้าหกเดือน ฮะ
อ๋อก็คือก็คือไปกันยาวๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่
รถคันนี้มีแรงบันดาลใจหรือว่าแนวคิดนี่มาจากไหนครับถึงทำอย่างนี้ครับ
เออ ชอบเที่ยวนะชอบเที่ยวอืม
ชอบเที่ยวอ่าอันดับแรกก็คือการชอบเที่ยวนะครับแล้วเราคิดได้ไงว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้ครับพี่
ครับชอบ เอ่อ ที่ สี่สิบกว่าปีก่อนนะ
สี่สิบกว่าปี
เที่ยวแบบนี้
ครับ
ถ้า ตั้งเด็กๆเลยเด็กๆก็เที่ยวมาต่อ
ครับ ครับ
ถ้า ไม่มีเงินถือ
อืมไม่มีเงินซื้อครับครับ
อ่ะ เราว่า ใจก็อยาก จะให้รถบ้าน
อยากจะได้รถบ้านครับ
นะใช้รถบ้านอืม
ครับอือฮึ แล้วก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้พอพอมีรถตู้คันหนึ่งเราก็เลยทำแบบนี้เลยใช่ไหมฮะอือฮึ
ครับ ครับ รถรถบ้านมีห้าคัน
ห้าคันมีห้าคันแล้ว
นะ ก็ เอ่อ กระบะ
มีกระบะด้วย
รถ เอ่อจี๊ปสอง จี๊ปสี่คัน
จี๊ปสี่คัน
เอ่อ ตู้อีกคัน
ครับ
นะ
อือฮึ
ปลดเกษียณสองคันละ
เยี่ยม <laughs> ปกเกษียณปกเกษียณไปสองคันแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
เอ่อใช้ได้ฮะเราใช้ได้อยู่ปลดเกษียณ
นะ อืม อืม อ๋อครับผมเครื่องอำนวยความสะดวกหรือว่าอะไรต่อมีอะไรข้างข้างในเนี้ยมีมีอะไรบ้างครับ
ก็มีทุกอย่างฮะมีห้องน้ำมีที่อาบน้ำทุกอย่างมี
ครับ
เอ่อเตียงนอนอะไรเงี้ยอืม
มีเตียงนอนทุกอย่างเลยนะฮะคือใช้ชีวิตที่ออกจากบ้านไปสักสามเดือนห้าเดือนหกเดือนดีที่บอกหกเดือนก็สบายสบายเลย
จ้ะ อ่า
ไม่มีปัญหา
ทำไมไม่ไม่หา
นะฮะอืมอืม เยี่ยมมากๆเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าพี่เอใจร้อนอยากจะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พาผมดูนิดนึงได้ไหม
จะ ดูข้างนี้ก่อน
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อันนี้ก็
ครับพี่เอ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์กี่วัตต์ครับพี่
เอ่อ เอ่อร้อยกว่าวัตต์นะ
ร้อยกว่าวัตต์นะ
อ่า
ร้อยกว่าวัตต์ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่แผง
สี่แผง สี่แผงสี่แผง
สี่แผงเลย
อ่ะ
โอ้โห
บนหลังคา สองแผง
หลังคาสองแผงแล้วก็ด้านข้างสองแผง
อ่าเอาไปบังแดด
แล้วแล้วแล้วต่อยังไงฮะเข้ากับแบตเตอรี่ได้ให้แบตเตอรี่กี่ลูกครับพี่
ตรงนี้ เอ่อที่ลูก
สี่ลูก
อ่า
อุ้ยอ๋อแผงหนึ่งเข้าลูกหนึ่งแผงหนึ่งเข้าลูกอย่างนั้นปะ
ไม่ใช่ รวมกัน
อ๋ออนุกรมไปเลยนะฮะ
อืม อ่า
โหสุดยอดจริงๆแล้วถังพวกนี้ถังอะไรครับพี่
เอ่อถังใส่น้ำอาบอ่ะ
น้ำอาบ
อ่าเอ่อมีห้าถัง
มีทั้งหมดห้าถัง
เอ่อร้อยลิตร
อันอันอันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
อ่าห้า
แล้วสีสีมันไม่เหมือนคนอื่นเขา
มันแตกเป็นลูกเนี่ย
<laughs> สีดำมันแตก
อ่า
นะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีสีขาวแทน
ก็ ก็ เอ่อ ถังข้างล่างมี ร้อยลิตร ข้างบนร้อยลิตร
ร้อยลิตร
อ่า
เป็นสองร้อยลิตร
ใช่ น้ำอาบอย่างเดียว
น้ำนี่น้ำอาบอย่างเดียว
อ่า กินก็ ประมาณเจ็ดสิบลิตร
เจ็ดสิบลิตรน้ำกินก็มีเจ็ดสิบลิตรโอ้โหสุดยอดเลย นะฮะอ่ะแล้วมีส่วนไหนอีกครับพี่ตรงนี้มันยื่นออกมาเนี่ยยื่นออกยื่นออกมาเนี่ย
ไว้มาใส่ ไป ไปใส่ข้างนี้
ใส่อะไรฮะใส่มอเตอร์ไซค์กับจักรยาน
อ่าใส่มาใส่
สองคันเลย
เออจักรยานแขวนนี้
อ๋อจักรยานแขวนด้านหลัง
ฮะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ใส่มอเตอร์ไซค์คันเดียว
อ่า ถ้าเปิด อันนี้เปิดได้
เปิดยังไงฮะเปิดยังไงครับพี่เปิดให้ดูนิดนึง
เปิดเมื่อใช้ลงนะ
อ้าว
ก็ได้
อ๋อ อืม เปิดเอามอเตอร์ไซค์เอาลง นะครับแล้วก็เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นยังไงครับพี่
อ่ามีสะพานนะ สะพานขึ้นได้ อ่าต่อ ต่อ ต่อเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ต่อกดนี้ ต่อ
อ๋อ
ขึ้นคนเดียว
อือฮึ ปึ๊บ ขึ้นยากไหมพี่
หืม
ขึ้นเอาขึ้นยากไหม
ก็
พอประมาณเหรอฮะหรือว่าถ้าเกิดใครใครที่แบบว่าไม่ไม่มีความสามารถหรือว่าไม่ไม่เคยขึ้นนี่
ก็ ขึ้นที่สูงสูงอ่ะ
จะล้มไหม
แกไอ้ ขึ้นฟุตบาทก็เข็นง่าย
อ๋อ
อ่ามัน
แล้วแล้วเวลาเอาขึ้นพี่พี่เอมันมันมันล่องแค่เนี้ยเวลาเอาขึ้นนี่เราเราเข็นขึ้นหรือดันขึ้นอ๋อเข็นขึ้น
มัน ยก อ๋อเข็นขึ้นเข็นขึ้นติดเครื่องก็ได้
ติดเครื่องแล้วก็ค่อยบิดขึ้นไปอืม
ครับ ไม่ขี่นะ
อ๋อไม่ขี่ไม่ขี่
ขี่ล้ม
ถ้าขี่ก็ล้ม
<laughs>
<laughs> โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
อันนี้ก็มุ้ง
อันนี้อ๋ออันนี้เปิดเปิดเปิดไม่ได้ ฟิกไว้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เปิดไม่ได้
อันนี้ก็ห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำด้านนี้
ฮะ
ผม
น้ำมีแล้วก็ถังร้อยลิตร
เวลาเวลาใช้เวลาใช้
ปิดปิดฝา ปิดนี้ปิดนี้
ปิดฝาเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมันจะเข้าไปได้ยังไงครับ
ก็ ข้างในฮะข้างใน
มันต้องมันมันต้องเปิดอันนี้ขึ้นเหรอฮะอ๋อ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเปิดให้
อ่าฮะ
ฮะ
อ่าอ่าเดี๋ยวไปดูเลยไปดูไปดูไปดูเขาอยากดูเขาอยากดูแล้วไปเชิญเชิญด้านนี้ก่อนนะครับ
อันนี้ สร้างเองทั้งหมด
ครับ
นี่สร้างเองทั้งหมด
อืม
เอ่อบ้านหวานหวานก็สร้างเอง
อ๋อ
เอ่อถูกสวนผึ้ง
บ้าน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 หลังนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรครับพี่
ถูก สวนผึ้งราชบุรี
สวนผึ้งราชบุรี
ฮะ
นะฮะอือฮึ
อันนี้ก็รถแลน
อือฮึ
เอ่อแล้ว
แลนด์โรเวอร์ซูซูกิ
รถ ซูซูกิ
คาริเบียน
อ่ะ
ครับ
ก็เป็นรถบ้านกัน
ครับเป็นรถบ้านเหมือนกัน
อ่า สร้างอายุสิบเก้า สร้างเสร็จ
สร้างตั้งแต่อายุสิบเก้าเลยพี่โอ้โหก็นานเลยนะ
อ่ะ
รถก็นานแล้วนะ
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับผม อือฮึ
ก็ ทางทางเองทั้งหมดอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ทางเอง
ครับป๋าครับเชิญพาดูเลยฮะ
ครับ ดู นี่ เบาะนั่งนี่สบาย
อันนี้อันนี้เวลาเรานั่งนั่งพักผ่อนหรือว่าหมายถึงว่าเป็นโซฟาเนาะ
นั่ง ใช่ใช่ นั่งพักผ่อนใช่ใช่
ครับ
อันนี้ก็มีไมโครเวฟ
มาไมโครเวฟ
เอ่ออันนี้ตู้อันนี้
ครับ เดี๋ยวนะผมไม่เห็นอันไอตัวนี้อะไรฮะอ๋อปิ้งขนมปัง
ปิ้งขนมปัง
ครับ
นะ
อืม
ก็
ป๋าฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นก่อน ตู้เย็นนะฮะอันนี้ตู้แช่
ก็ ตู้เย็นตู้เย็น
ครับตู้แช่
จริง
โอ้ย สุดยอดว่ะ
ตู้แช่ตู้ใหญ่
ใหญ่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  นะฮะ มีอะไรบ้างฮะ
เอ่อนี่ไว้ของ เก็บของ
ที่ต่างจากคนอื่น
ฮะฮะ
ก็คือความสูงขึ้นมาเนี่ยนะข้างใต้เนี่ยก็ยังเป็นที่เก็บของได้เป็นที่โล่งไอ้ตรงนี้นี่หมายถึงว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ไว้เนี่ยแสดงว่าเราพับพับอันนี้ขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะ
ครับ เอ่อ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวจะพับให้ดู ดูที่นอนก่อน
อ้าวได้ได้ได้เลยป๋าโชว์หน่อยสิ โชว์เลยโชว์เลย
ดูที่นอน
ใช่ครับ เอาเลยฮะ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตขึ้นไม่งั้นมันมองไม่เห็น
สบายฮะ นอนสบาย
อ๋อ
สองคนได้
นอนสองคนได้
อ่า
อือหือ อืมนี่ที่นอนไอ้ด้านข้างข้างสีสีดำๆนี้เป็นที่เก็บของนะฮะ
เก็บของอันนี้ก็เก็บของ
ครับเตรียมของเยอะมากนะครับเก็บเก็บของเยอะมากนะครับนะเป็น อันทิ้งเกือบสิบข้างสิบตัวนะฮะสิบกว่าตัว นะครับ นะเยอะมากนะครับเป็นที่เก็บ
อันนี้ก็ไว้ของ
ไว้ของ
เนี่ย
อืม อืม
ข้างบนนี้
ฮะ
บน
อ๋อข้างบน
ไว้ของ
ไว้ของเก็บเก็บของได้นะฮะข้างบน
นะเก็บของได้เก็บผ้าห่มเลย
ไม้ไม้ป่าตัวนี้ไม้เอาคือพ่นไฟใช่ไห
อืม
อ่า
มลายลายตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช้เป็นไม้อะไรครับเนี่ย
เอ่อไม้ลังเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ธรรมดา
ไม้ลังโอ้ลายสวยมากเนาะ
อืม
นะครับแล้วได้เคลือบอะไรไหมป๋า
ไม่เคลื่อม
โอ้ไม่ได้เคลือบเลยเนาะ
ดิบดิบ
คุณผู้ชมอาจจะมองมอง
อ่า ดิบดิบ
คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเราใช้เลนที่แบบว่าไม่ได้เราไม่ได้เอาเลนที่กว้างๆมานะฮะแล้วเลนมันอาจจะแคบไปสักนิดนึงนะครับ ป่ากำลังโชว์ระบบไฟฟ้า นะครับให้ดูว่านี่คือไฟ
เออ
ติดทุกดวงนะครับ ไม่ติดเฉพาะดวงที่เราไม่เปิดเท่านั้น
ไฟตรงนี้ป๋านี่คือใช้เป็นไฟจากแบตรถยนต์หรือว่าแบตที่เราชาร์จโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ
แบตเตอรี่ฮะ เอ่อร่วมกันฮะ
อ๋อพ่วงกันใช่ไหมครับอืม
ใช่
เดี๋ยวไอไอไอโซลาร์เซลล์นี่เราก็รถยนต์ลูกเดียวกันด้วยเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ ตรงเดียว
อืมอืม
ก็ จอดก็ สวิตช์ไฟตรงนี้
อืมจะมีไฟอ๋อตรงนี้นี่
อืม อ๋อ
จะปิดตัด
ตัด
ตัดไฟ
ตัดมาเป็นโซลาร์เซลล์
ให้ อ่า
แต่เวลาวิ่งก็ปรับ
ใช้มันตัดไอ้หม้อแบต
อือฮึ
หม้อแบตก็ เอ่อถ้าตัดอีก ชุดหนึ่ง
ครับอืม
อ่า อ่าไม่งั้นจะทานไม่ได้
อ๋อใช่ใช่ใช่มีสิทธิ์ได้เข็น
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี่ ดูนี่นะ
กระเบื้อง
กระเบื้องฮะพื้น
กระเบื้องสุดเลยนะครับเป็นกระเบื้องบ้านนะ
พื้น พื้นนี่เป็นกระเบื้องบ้านเลยฮะ
อ่า
ครับ
ปูกระเบื้องอย่างดีครับ
ออกแบบทำเอง
ทำเองด้วย
สุดยอด
ทำเองด้วย
ยอดอ่ะป่าพับเตียงให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ครับครับ เอา ก็ นั่งพักผ่อน
สามารถมานั่งทานอาหารนั่งอะไรได้ตรงนี้นั่งเขียนหนังสือนั่งอะไรได้เลยครับ
พักผ่อนได้ อ่า ใช่
ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะอาบน้ำนะครับคุณคุณ
อาบนะ
คุณลุง
ก็
ปั๊บ
อาบน้ำเก็บ โอ้ครับ
อืม มันพับได้ฮะ
กว้างนะ
กว้างกว้างกว้างเลยกว้างเลย
เก็บของ ที่เก็บของ
ครับ
กว้างสบาย
อือฮึ
ยอด
พับเตียงไปแล้วฮะเตียงหายไปแล้วครับในพริบตา ก็คือผ่าครึ่งกลางปั๊บ
นั่งชนกัน
อ๋อ โอ้โห
นั่งได้ที่นั่งได้
นั่งได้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  นะปรับเป็นโซฟานั่งเลยนะครับ
ครับ
แล้วแล้วป่าฮะแล้วไอตัว เราจะสมมุติว่าเราจะเดินไปห้องน้ำเนี่ยเราจะไปยังไงฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
อ่า
นะฮะ เพราะว่าผมนี่นะจริงๆเลยอยาก
พัดลมก็มี
พัดลมก็มี ทุก ทุกจุดเลยนะฮะพัดลม นะครับ
ก็
ยอดสุดยอดมาก
โต๊ะ จะพับ
อ่ามา
โอเคนะครับ
เยี่ยมมาก
ห้องน้ำ
ปึ๊บพับมาอย่างนี้อ๋อพับเบาะมาพับเบาะมา อ่าฮะ แล้วก็ข้ามไปเลย
นะ
ไปอาบน้ำ แต่มัน
อาบน้ำในรถไม่
ครับ
ไม่ต้อง
ปั๊บ นี่ฮะเวลาจะทำภารกิจนั่งถ่ายนั่งอะไรตรงนั้นก็เป็นชักโครก
นั่ง
นะฮะนั่งปุ๊บแต่ประตูหลังก็ปิดลงมาใช่ไหมปุ๊บแล้วก็
ใช่ไป ไม่มีม่านด้วย
อ่าฮะ
นอน
แล้วเวลาอาบน้ำไม่กระเซ็นมาทางนี้ไหมฮะป่า
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่กระเด็นมาใช่ไหม
มี ฝักบัว
อ๋อฝักบัวอาบอือฮึ อ๋อครับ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  ได้ได้อ่ะป่ามานะฮะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกคุณผู้ชมฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับว่าเพราะว่าทางหลังมันแสงสว่างมันจ้า นะฮะ
ก็ พลิกกันนี้ก็ได้นอนเล่น
อ่าฮะ
นอนเล่น
อ๋อ
นอนเล่น สบายฮะ
อือ อืม เยี่ยมมาก โอเคป่ามา ฝาก็ความสูงของตัวฝากับหลังคานี่ก็สามารถยืนได้ ความสบายสบายย่อนิดเดียว
ยอมนิดเดียว
กินน่ะที่บอกว่าบีเมตัวตัวนั้นน่ะมันเล็กพี่มันรับได้แค่ไหนร้อยแอมป์แต่ว่าใช้งานจริงก็
นะฮะย่อนิดนึง นะครับก็ สามารถสบายได้เลยฮะคือข้างในรถเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างอะไรที่ขาดแล้วก็เอามาใส่ได้เลย นะครับ เตียงไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนเตียงนอนก็สามารถที่จะพับออกมาเป็นสองฝั่งสองข้าง นะครับแล้วเวลาจะเวลาจะเวลาจะนอนก็เอาขาค้ำ เข้าไปหมุนหมุนหมุนใส่
เบื้องต้นก็คือมันไม่มีฟิวหรอกพี่ถ้าไม่ติดเดี๋ยวก็ต้อง
ก็ใช้ได้เลย นะฮะ อุปกรณ์ไฟฟ้ามีทุกอย่างนะครับไมโครวงไมโครเวฟอะไรพวกนี้มีหมดเลย
ส่งเคมเขา ตอนนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย
นะครับ ทุกอย่างมีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระทงกระทะพวกนี้ก็อยู่
โคราชทำอะไรตรงนั้นไม่มีที่พักเหรอพี่
อะไรทุกอย่างมีหมดเลย
ตั้งแต่วันห้าบาท
วันละห้าบาท
ฮะ ก็ทำไมก่อนครับวันห้าบาทก็
ครับ
พวกเนี้ย
ก็สร้างเนื้อสร้างตัว
ไอ้พวกเนี้ยมันชอบมีปัญหาบางทีแม่งก็เจอของดีไม่ดีพี่
เอ่อ ก็ ขับรถแข่ง
เออแม่งกด
สร้างรถแข่ง เปิดอู่
ดูดูก่อนพี่ลอง
ตัวเอง
อ่าโอเคนะครับ
ก็
จริงๆอ่ะผมอยากให้พี่อ่ะ
ชีวิต ท่องเที่ยว
ถ้าพี่ไม่อยากใช้ระบบสิบสองพี่ล็อกออกเลย
ชอบ การท่องเที่ยว
พัดลมอ่ะไอ้ยไม่ใช่พัดลมอ่ะ
ชีวิตชอบการท่องเที่ยวนะครับแล้วมาถึงอยู่มามาอยู่ถึงจุดนี้ได้ยังไงครับป๋า
ใช้สิบสองแล้วก็ลากไฟ
เออ
เกษียณใช่ไหมเกษียณใช่ไหมป๋าเกษียณใช่ไหม
เออเกษียณ ยี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตู้เย็นก็ใช้เหมือนเดิมนี่
อือฮึ
เนี่ย
แต่ว่าต้องต้อง
อ๋อ
ยี่สิบกว่าปี
ต้องเช็คอินเวอร์เตอร์แต่พี่ก็
อือฮึ ลูกก็โตๆกันหมดแล้ว
ต้องต้องนะ
ครับอือฮึ
แล้วจอดข้างทางคือทำอะไรอยู่ในปั๊มจะไปไหน
แล้วแล้วลูกๆเขาไม่ว่าอะไรใช่ไหมฮะที่เราออกมาใช้ชีวิตแบบนี้
อ๋อ ไม่ว่าเที่ยวมาตั้งเด็กๆอะ
ไม่ว่าใช่ไหม ตั้งแต่อ๋อ
<laughs>
สมัยที่เขายังเรียนเรียนกันอยู่เราก็ออกท่องเที่ยวแบบนี้อยู่มาแล้วแต่
ใช่พาลูกมาเที่ยว
อ๋อเขาก็รู้ว่าว่าพ่อชอบแบบนี้
ค่ะ ครับ
อือฮึ เยี่ยมเลย
ไอ้เรื่องไฟเดี๋ยว
ก็
ผมดูแลให้พี่ไม่มีปัญหาหรอก
ชีวิตก็
เรื่องไฟอ่ะ
ล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆก็ทำตั้งแต่วันห้าบาท
ครับ ครับ
ก็ทำอยู่
มันมันไม่ติดเลยเนาะ
เอ่อ ไม่ถึงปีหรอก
ครับ
ก็เป็นช่างด้วย
พี่พี่ส่งวิดีโอ
อืมเป็นช่าง
เป็นช่าง
มาให้ให้
ด้วยอืม
นะ
ผมดูแล้วกันดู
อืมอืม
ก็เรียนรู้เอง
ครับ
สร้างบ้านเอง
สร้างบ้านเองอะไรเองทุกอย่าง
นะ นะ
ถือว่าช่างทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นช่าง
ทุกอย่างเครื่องมือเกษตร
ทุกอย่างเลย ทุกอย่างด้วย
ออกแบบสร้างเองนะ
อืม diy จริงๆเลยเนี่ยป่านี่
นะ
diy ทุกอย่างเลย
พี่ไปให้ใครเขาเปลี่ยนหรือพี่เปลี่ยนเอง
เห็นไหม
โมดิฟายเครื่อง ก็
ครับ
สายใหญ่อะจริงๆอะสายนะมันไหวแต่ว่าไอตัวที่พี่
ทำ ทำเองนะ
เรามาถึงอยู่จุดนี้ได้เนี่ยทุกวันเนี่ยเรารู้สึกว่ามีความสุขไหมครับป่า
ก็ภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจ ภูมิใจนะที่ที่ที่มา
ครับ ครับ
อย่างนี้ได้
ครับ
ป่าครับผมละลาบละล้วงนิดนึงอายุเท่าไหร่แล้วครับป่า
เปลี่ยน
อายุเกิดเก้าสองอ่ะ
เกิดเก้าสอง
อ่าท้องสี่
สองสี่เก้าสอง
แปด
แปดตอนนี้เท่าไหร่วะผมก็บวกลบคูณหารไม่ถูก
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสาม คุณผู้ชมฮะยังแข็งแรงนะครับ เจ็ดสิบสามปีออกมาเกษียณแล้วใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับด้วยความมีความสุขนะครับไปกับธรรมชาติออกออกออกไปทีนึงสามเดือนหกเดือน ยาวๆเลยนะฮะป๋าเคยออกยาวที่สุดแล้วเข้าบ้านเนี่ยกี่เดือนครับป๋า
ก็ออกทุกปีอ่ะอยู่บ้านมีกี่วัน
อ๋อต้องถามว่าคุณอยู่บ้านกี่วันเออเออใช่ใช่ใช่ต้องถามว่าอยู่บ้านกี่วัน
ไม่กี่วัน
นะฮะ
ก็ไปภาคใต้ก็ล่องเหนือ
ครับ
ภาคใต้ก็ ก็กลับบ้านบ้านแล้วล่องเหนืออีก
อืมป๋าครับถ้าเกิดรถใครใครที่เขาไปเจอป๋าเนี่ย
อืม
เขาไปทักทายหรือว่าไปเอ่อสวัสดีป๋าหรือว่าไป สอบถามหรือว่าไปไปชมรถเนี่ยไม่ไม่ไม่ยินดีไหมฮะ
ขอไม่ไม่ห่วงหรอก
ยินดีเนาะ
นะยินดี
นะเพราะว่ามันเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่อยากจะทำแบบนี้บ้างนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
เพราะต่อไปเนี่ยป่าจะต้อง ต้องต้อง อ๋อเดี๋ยวป่าก็ออกเดินทางนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับก็ใครที่เจอนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่
อ่าเดินทางตลอด
เจอป่าตามทาง
ทักได้ได้ทักได้
ทักทางหรือว่า ขับรถสวนหรืออะไรก็บีบแตรป่านะฮะแต่แต่บีบแตรแล้วยกมือให้ด้วยกันแล้วกันอย่าอย่าแกอย่าแกจะงงว่าบีบแตรไล่กูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ก็ทักทายให้ให้ด้วยกันแล้วกัน นะครับเพราะว่าก็ ใช้ชีวิตแบบนี้นะฮะทุกอย่างในรถเนี่ยมีทุกอย่างเลยมีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนกับบ้านหลังนึงเลย อืม
บ้านไม่เคยอยู่หรอก
บ้านไม่ค่อยอยู่อืม
อยู่ จอดที่บ้านเนี่ยอยู่ในรถ
อ่า อ๋อ
ฮะ
หมายถึงว่าบ้านนี้อยู่ใน
บ้าน
ในในรถหมายถึงอะไรฮะป๋า
อยู่จอดอยู่ที่บ้านตัวอยู่ในรถ
ตอนอยู่ที่บ้าน ตัวก็อยู่ในรถ
ฮะ
ทำไมอะฮะป๋ามันมีมีความรู้สึกยังไงฮะถึง
เออ รู้สึกว่า
ถึงเราไม่อยากอยู่บ้านเราอยากจะอยู่ในรถ
มัน สะดวกดีอ่ะ
ย้ายย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะฮะได้เห็นอะไรป๋าไปมาทั่วประเทศหรือยังครับ
ก็ ขาดขาดแต่หมู่บ้านนิดหน่อย
ขาดแต่หมู่บ้านนิดหน่อย
นะ
แต่สามจังหวัดภาคใต้เราก็ไม่ได้ไปอะเนาะ
ไปไป
ไปด้วย
ว่าเมื่อก่อนไป
อือฮึ
เมื่อก่อนมีรถบ้านไป
ครับ
นะ
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ก็
อ่ะ
ไปล่องล่องอ่าวไทยก็ สงขลา
ครับ
สุดสงขลาก็ล่องสตูล
ครับ
เอ่อสมัยนี้นะแล้วก็ล่อง
ครับ
อันดามันกลับ
อืม
นะถ้า เปิดเออสามจังหวัดก็ เคยไปมาแล้วก็ ดี
ครับ
บรรยากาศสวยอากาศดี
ครับ ครับ
อากาศดี
ครับ
ชายหาดสวยอย่างเงี้ย
อือฮึ โอ้ยสวยงาม
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะนอนข้างล่าง แล้วข้างบน
ตอนข้างบนนอนเล่นนอนนอนกลางคืนก็ได้อย่างเงี้ยกลางคืนก็
อ๋อ อ๋อ
วันนี้ก็นอนกลางคืน
ครับ
บ่อย
ครับ แต่วันนี้ก็นอนข้างล่างเนาะมันหนาวเนาะ
ๆ
ก็นอนข้างล่างอุ่นกว่า
เย็น
อือฮึ
อันนี้ก็
เอานิ่งค่ะ
พับเก็บละ
พับเก็บได้
เก็บได้
เก็บยังไง เดี๋ยวนะ ต้องถอดเหล็กออกไหม
หมุนหมุน หมุนหมุนไอ้ ไอ้ผ้าใบ ง้นเก็บ
อ่า อ๋อ แล้วก็ถอด ถอดนี้ใช่ไหม ถอด
อ่าตอนนี้ก็ วาง
อ๋อ อ๋อครับแล้วมันมันก็มันไอไอไอคานเหล็กนี่ก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อครับนึกออกแล้วฮะนึกออกแล้ว
ใช่ใช่
เป็น awning นะฮะ diy ตัวจริง นะครับทุกอย่างที่นี่ diy หมดนะฮะทุกทุกชิ้น ไอเหล็กเหล็กที่ยื่นออกมานี่อะไรครับป่าที่เราทำเนี่ย
อ๋อ อันนี้เหรอ
ครับผม
บันได
เดี๋ยวนะ บันไดยังไงฮะ
บันไดอยู่ ตัวรถมีบันไดทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อโห ขึ้นไปนั่งเดี๋ยวนะป่านั่งกันนั่งชิวๆก่อนนั่งชิวๆ ตกปลา ในถังนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีถ้วยชาม
ถ้วยชามอือฮึ หายแล้ว
อันนี้ ใส่ไข่
ใส่ไข่ ถาดใส่ไข่ อ๋อถาดเก็บไข่ นะครับ
ก็
อันนี้เครื่องปรุง
ใส่ เครื่องปรุง
อือฮึ เครื่องปรุงครับอือฮึ diy ครับ ถามนิดนึงคนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ย เราต้องมีรายได้มาจากไหนฮะถึงถึงจะทำแบบนี้ได้
เอ่อ สร้างรถ ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ แล้วเราเอารายได้มาจากไหนฮะเอาค่าน้ำมันมาจากไหนครับป่ะ
อ๋อ อันนี้วันนี้เลย
ไม่ใช่ ทั้งเดือนทั้งทั้งทั้งหกเดือนทั้งเจ็ดเดือนที่เราออกออกไว้
อ๋อ เงิน เงินเก่า เงินเก่า
เงินเก่าอืมคุณผู้ชมฮะคือต้องต้องต้องฐานะดีก่อน
ก็หยุดงานมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อือฮึ
ไม่
ก็คือเกษียณแล้วเนี่ยก็คือหมายถึงว่ามีบำนาญมีอะไรของตัวเอง
ไม่ได้ทำงาน บำนาญไม่มี
ก็คือบำนาญเงินเก็บดีกว่า
ครับ
เรียกเรียกมันว่าบำนาญนะฮะเงินเก็บที่ที่ เก็บมาตลอดชีวิตนะฮะอาจจะมีสักสิบล้านยี่สิบล้านก็เอามาท่องเที่ยวในช่วงบั้นปลายชีวิต เนาะ โอเคถ้างั้นก็คลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะนะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับกับช่องอ๋อมซ่านะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามติดตามเลยนะฮะหรือว่าดูนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับไปดูรถสวยๆที่ไหนกันต่อก็สามารถติดตามกดติดตามได้นะครับแล้วก็คลิปนี้คงต้องมาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับโอเคครับ